กราบนะครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้เนาะลุงก็จะมากดรับของรางวัลนะครับผมจากกิจกรรมล็อกอิน ยี่สิบแปด วันสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์นะครับผมสืบเนื่องมาจากเนาะวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมแต่ว่าเขาทำการเลื่อนการอัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกลายเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตอนเช้าเนาะ สิบโมงนะครับผมในวันนี้เราก็ยังมีเวลาอีกหนึ่งวันนะครับผมที่จะกดรับของรางวัลที่เขาแจกมาแบบโบมโบมนะครับผมแต่ไม่ค่อยโบมเหมือนเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนมัน สองพันห้าร้อย เพชรเงี้ยอันเนี้ยมันแค่ สองพัน ถึงไม่ถึงก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าเราจะไม่โฟกัสที่เพชรเราจะมาโฟกัสที่จี้กับการ์ดนะครับผมซึ่งก็แจกน้อยอีกนั่นแหละเออเฮ้ยนับวันยิ่งแจกน้อยขึ้นไปทุกทีทุกทีนะครับผมเซิร์ฟนี้เนาะโอเคกดรับมานะครับผมก็จะมีแพ็ค top สิบนะครับผมแพ็ค the best นะครับผมแต่ไม่เอาไม่สิบนี่แพ็ค top กับแพ็ค best เอ๊ะ top เท่าไหร่ครับผม top ห้าสิบหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับผมก็ไปกดรับกันเลยครับในกล่องข้อความนะครับผมข้างล่างสุดซึ่งของดองเยอะมากนะครับผมขออภัยมาที่นี้ด้วยโอเคยังไม่ถึงอีกเหรอเฮ้ยวันที่สิบแปดแล้วครับผมสิบเก้าแล้วครับผมยี่สิบแล้วครับผมเราจะไปถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมจะถึงภายในสาม สอง หนึ่งถึงแล้วครับผมโอเคเริ่มกันที่แพ็ค top ก่อนนะครับผม top card S บวกได้อะไรไว้ลูน่าเหรออืมก็ดีอยู่หรือเปล่าเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยแจกนะครับผมไว้ลูน่าเนาะก็ดีแหละส่วนแพ็ค best นะครับผมก็จะคือดาร์คลูเซียเหรอเก่าขนาดนั้นเก่ากว่าไว้เมื่อกี้นะไว้ลูน่าอีกนะอยู่ในแพ็ค best เหรอวาวซ่าส่วนจี้นะครับผมก็จะมีตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง top S นะครับผมเอาไปทำเป็น S บวกเองเนาะอ่ารองเท้าทองนะครับผมแล้วก็เครื่องราง base S เฉยๆนะครับผมเอาไปทำเป็น S บวกเองอีกแล้วโดนกันวิกนะครับผมส่วนอันสุดท้ายนะครับผมเป็น All Star เลยนะครับผม S อีกแล้วเหรอ <laughs> All Star จริงอย่าแจกเลยอย่างเงี้ยเนาะแต่ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับผมยังมี ไอ ดี หลักอีกหนึ่ง ไอ ดี เนาะก็วาร์ปไปใน ไอ ดี หลักเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอ ดี หลักของลุงเองนะครับผมลุงก็ได้ทำการกดรับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ต้องเลื่อนไปอันสุดท้ายนะครับผมแต่นี่เลื่อนง่ายหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นการเข้าเกมครั้งแรกแล้วเขาจะซ่อนของให้กับเรานะครับผมถ้าเกิดว่าเราหาของในกล่องข้อความไม่เจอเนาะขอให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับผมหลายๆรอบแบบนี้แต่มันก็จะแสดงขึ้นให้นะครับผมมาเริ่มที่ Top S บวกเลยนะครับผม Top S บวกใน ไอ ดี นี้ก็จะได้เป็นไว้เหรอโพคาคอนทัสนะครับผมมีแต่ตัวไว้เหรอในแพ็ค top นะ <laughs> ส่วนแพ็ค base นะครับผมเราอย่าคาดหวังโอเคเรียบร้อยลูน่า ก็แจกอยู่แค่นี้เนาะวนๆไปนะครับผมอ่ะส่วนจี้นะครับผมก็จะมีสามจี้จี้ top นะครับ เรียบร้อยรองเท้าเหมือนเดิมนะครับผม จี้ base นะครับผมจี้ base โอเคเหมือนเดิมเป๊ะ All Star ก็ไม่น่าหลุดพ้นไปจากจี้ หมวกใช่ไหมโอ้โหทำไมมันเป๊ะขนาดนั้นนะ สอง ไอ ดี มันจะได้เหมือนกันแบบเป๊ะๆขนาดนี้เลยเหรอ สุดยอดแต่ไม่เป็นไรนะครับผมของแจก login ยี่สิบแปด วันเราไม่ได้โฟกัสที่การ์ดเนาะเราโฟกัสที่เพชรที่เขาแจกมานะครับผมก็ได้มา สองพัน เพชร ก็เอาไปปิดอีเวนต์หน้าได้แหละแล้วก็อีเวนต์หน้าก็คืออีเวนท์ที่ทำไมตัวละครใหม่จะเข้ามานะครับผมเราก็มาดูกันดีกว่าเนาะว่าตัวละครนั้นเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าความสามารถของน้องฮารยองนะครับผมแต่เป็นตัวของน้องเบนเน็ตก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่เอาฮารยอง เข้ามาแล้วเอาความสามารถเข้าไปอยู่ในตัวน้อง เออแต่ลุงคิดว่าไม่น่าเป็นอย่างนั้นหรอกเนาะอ่ะเอาเป็นว่าเราอย่าเดาเลยนะครับผมดูพรุ่งนี้กันดีกว่าเนาะว่าน้องจะโหดแค่ไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดรับด้วยนะถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้สิบโมงเช้าก็คือรับไม่ทันแล้วนะครับไปแล้วนะ ชุบๆครับผมชุบๆ